ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกนะครับ Sienta Shop Thailand นะครับ วันนี้จะมี รีวิวอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของตัว ยางขอบประตู ลดเสียงนะครับ ที่จะติดตั้งตัวใหม่นะครับ เช่นเคยนะครับ เราจะมา รีวิวในส่วนของก่อนติดตั้งกันอยู่นะครับ ว่า ตัวกระดาษเนี่ยเปรียบเสมือน เสียงที่มีโอกาสลอดเข้าไป ข้างในนะอันนี้จะเป็นยางขอบประตูของเดิมติดรถมานะครับ ที่ยัง ก่อนทำการติดตั้งยางลดเสียงนะครับของ Sienta Shop Thailand นะครับ ดูกระดาษนะฮะ อ่ะทดลองใหม่นะครับแต่ลำบากนิดนึง นะครับ นะ ดูนะฮะใช้มือเดียว รูดง่ายๆนะครับอีกรอบนึง กระดาษลึกๆหน่อย นะ เดี๋ยวจะมาดูตอนหลังติดตั้งกันอีกที นะครับ ว่ายางลดเสียงเนี่ยช่วยกันยังไงได้บ้าง นะครับสักครู่นะครับในส่วนของตัวยางลดเสียงแล้ว
ที่ติดตั้ง
เดี๋ยวมาลองดึงกระดาษดูนะฮะ กระตุกกระตุกนะฮะคือแทบจะดึงไม่ออกเลยฮะ ดึงยากมากนะครับ ก็เปรียบเสมือนเสียงที่มีโอกาสลด เข้าไปข้างในเนี่ยได้ยากขึ้นนะ ถ้าติดตั้งตัวยางขอบกระจกนะครับ โอเคขอบคุณครับ